จะบอกว่าอันเนี้ยคือตัวต้นเหตุเลยนะ ต้นเหตุมันแปลว่าไม่ใช่คำชมนะ
ค่ะฉันคือต้นเหตุ
ที่ทำให้ได้สามีเป็นคนนี้ค่ะ คิดไหมว่าเราสองคนน่ะจะมาแต่งงานกัน
ไม่คิดค่ะ
มาก
เด่นมาแต่ไกลนะคะเธอ
ทำไมอ่ะ
ฉันเห็นนาฬิกาเธอ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
พี่นาวสวัสดีค่ะก่อนหนึ่งที
โอ้ยน้องรัก
ไม่ได้เจอมานานมากแล้วนะคะ
Londoner and Londoner
ใช่แล้วจะบอกว่าอันเนี้ยคือตัวต้นเหตุเลยนะ
ตัวต้นเหตุค่ะ ฉันคือต้นเหตุ
ที่ทำให้ได้สามีเป็นคนนี้ค่ะ เดี๋ยวไว้
ดีใจด้วย
ฉันว่าวันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปของพี่นาวกันด้วย
ใช่ค่ะ นี่เรียนเชิญเนียบมารีวิวบ้าน
รีวิวบ้านอะไรอย่างงี้ใช่
เพราะว่าเห็นเป็นครอบครัวแล้วไงสิ่งสำคัญก็คือปัจจัยมันต้องมีบ้าน
มีบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะมาเมามอยสามีนิดนึงว่าแบบเจอกันตอนแรกรู้สึกยังไงใดๆอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่เด่นมาแต่ไกลนะคะเธอ
มาก ทำไมอ่ะ
ฉันเห็นนาฬิกาเธอ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จะทักอยู่แล้วตั้งแต่ลงรถว่าเฮ้ยเธอมันเด่นมาก มันเด่นมากจริงๆ
ตาไว สีแดงไง
เออ
ตาไวมากอันนี้คือเพิ่งจัดมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะเป็นนาฬิกาแบรนด์
จริงปะเนี่ย
Longines นะคะ นาฬิกาแบรนด์ดังระดับโลกจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานถึง 190 ปีนะจ๊ะ และนาฬิกาแบรนด์ Longines นะ เป็นนาฬิกาที่มีความเที่ยงตรงสูงมาก มีความหรูหราตามสโลแกนของเขาเลยก็คือ elegance is an attitude นะจ๊ะ รุ่นเนี้ยที่วันนี้เนี่ยใส่นะคะ คือรุ่น La Grande Classique de Longines เป็นนาฬิกาที่เปิดตัวครั้งแรกในปีคศ 1992 ถือว่าเป็นไอคอนของแบรนด์นี้ระดับตำนานเลยก็ว่าได้นะทุกคน และปีนี้ค่ะ สิ่งที่พิเศษสุดๆเลยก็คือเขาออกแบบมาเป็นสไตล์ใหม่ เป็นสไตล์ monochrome ที่มีทั้งหมด 5 เฉดสี มีสีน้ำเงิน สีดำ สีเขียว สีแดง แล้วก็สีส้ม วันนี้ที่เนียบใส่อยู่ คือสีแดงนะจ๊ะ ในส่วนของดีไซน์นะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะรุ่นนี้นะคะ เขามีความสวยหรูมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะหน้าปัดฝังเพชรแท้นะคะ ที่มีใบ certificate มาให้ด้วย ตัวเรือนบาง ทรงกลมทำจากวัสดุสแตนเลสสตีลขนาด 25 มิลลิเมตร กระจกหน้าปัดเป็นแบบ sapphire กันรอยขีดข่วน มาพร้อมสายหนัง alligator แท้สีแดงค่ะ และกลไกระบบควอตซ์รับประกันถึง 2 ปีเลยทีเดียวเลิศทั้งฟังก์ชันเลิศทั้งดีไซน์ขนาดนี้นะคะ สาวๆ ต้องรีบพุ่งตัวไปจัดกันด่วนๆเลยนะคะ ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเมาท์มอยกันยาวหน่อย
ได้ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เนี่ยบอกไปว่าพี่มะนาวนะคะ เป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เนี่ยมีสามีในวันนี้ต้นเหตุมันแปลว่าไม่ใช่คำชมนะ
คนก่อเรื่องนี่แหละ
มันคือคนก่อ
คนก่อเรื่องค่ะ
ถูกต้อง คนก่อเรื่องค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาก่อเรื่องอะไรเอาไว้บ้างนะทุกคนตามมาเลย
ใช่
โอเคค่ะ ตั้งแต่บอกไปในต้นคลิปนะว่าวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาเจอต้นเหตุที่ทำให้เนี่ยมารู้จักกับพี่หลุยว่าจริงๆเราสองคนน่ะรู้จักกันมาประมาณ
นานมากนะ
นานอ่ะเนี่ยว่าเป็น10 ปีเวอร์ชันหน้าแรกเลย
10 ปีอ่ะ
ตั้งแต่สมัยพี่นาวประกวด Miss Teen Thailand แรกๆ
มิสทีน
ไปทำทรีทเมนต์หน้าที่เดียวักันแล้วก็รู้จักกันแล้วก็มากินข้าวที่วอเตอร์ไซด์ใช่ไหมแล้วก็คือช่วงประมาณสัก3
อ่าที่เดียวก น ใช่ใช่ใช่
ปีที่แล้วเนอะพี่นาวไปอังกฤษใช่ไหมแล้วเนี่ยก็ไปเรียนอังกฤษมาอยู่แล้วประมาณ2
ใช่
ปีอะไรเงี้ยเรา
เรียนจบก็ไม่กลับไง
เรียนจบแล้วก็ยังไม่กลับเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยจำไม่ได้นะว่าเนี่ยแบบเห็นรูปพี่หลุยครั้งแรกจากอะไรอ๋อไม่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 เนี่ยจำได้แล้ว
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยเห็นรูปพี่หลุยจากเพื่อนของพี่นาวลง IG ไง
อ๋อ
ใช่เพื่อนพี่นาวเนี่ยเราเรียกว่าแฟนเก่าหรือเพื่อนเก่าเพื่อนเก่า
เฮ้ยมันซับซ้อนไปปะเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะ
แฟนเก่าเราเรียกแฟนเก่าแฟนเก่าของพี่นาวเขาลง IG พี่หลุยใช่ป่ะเราเนี่ยก็เห็นหน้าพี่หลุยแล้วก็เฮ้ยใครวะแต่งตัวดีผู้ชายดูแบบหล่อดูแบบลูกคุณหนูแต่งตัวเป็นแบบผู้ชายอังกฤษดูแบบหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้ม
เฮ้ยใคร มินิมอลมินิมอลแต่งานด
มินิมอลคือแบบชอีบมากแล้วก็ขาวๆตี๋ๆประทับใจมากตอนนั้นหมายถึงตอนนั้น
แล้วคือฉันก็ได้รับสายสายหนึ่งว่าพี่นาวคนนี้คือใคร
ใคร
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วชีนาวก็เลยบอกว่าอ๋อเป็นเจ้าของร้านอาหารเดี๋ยววันนี้ฉันจะไปกินข้าวร้านเขาเธอมาไหม
ใช่เธอมาไหมอะไรประมาณนั้น
แล้วเนี่ยพูดว่าอีชื่อร้านแก่มากเพราะว่าชื่อร้านครัวบายนาทองใช่ปะมันไม่ชิคเลยแล้วก็ร้านอยู่ไกลมากฉันไม่ไปหรอกอะไรเงี้ยไว้เจอกันวันอื่นละกันแล้วหลังจากนั้นน่ะก็เห็นพี่นาวอะลงรูปคู่เขาอีกในร้านเขาใช่ปะแล้วก็เฮ้ยแม่งงานดีจริงๆว่ะหรือว่ากูต้องไปสักครั้งวะอะไรอย่างงี้แล้วสุดท้ายไปจ้ะไปกับเพื่อนอีก5
อืม ใช่
คนไปกินข้าวร้านพี่หลุย
ประทับใจเลยไหม
คือประทับใจเพราะว่านางทำงานเนี่ยชอบคนทำงานคือตอนนั้นก็รู้ว่านางเป็นธุรกิจของครอบครัวแล้วรู้สึกว่าทำงานเดินเสิร์ฟข้าวเองเดินถูพื้นทำความสะอาด
เจ้าของร้านทำเองทุกอย่าง
แบบทำเองทุกอย่างรู้สึกแบบเคยประทับใจแล้วก็สูง แล้วก็ขาวแล้วก็แบบเห็นนางแบบใส่เสื้อยืดมาแล้วดูมีกล้ามอ่ะ
อืม ตรงสเปคทุกอย่างแล้ว
แบบ แล้วตอนนั้นเขายิ้มยิ้มอย่างเดียวเขาไม่พูดคือถ้าเขาพูดมากตั้งแต่วันนั้นก็คงไม่มีวันนี้นึกออกไหมจบแค่นั้นเราก็ไม่ได้คุยกับเขาเลย
เราก็จะ <laughs> นานมาก
นานอ่ะเป็นปีอ่ะไม่ได้คุยกับเขาเลยและหลังจากนั้นนะพี่นาวกลับไทยไปผ่านไปประมาณ1
เออ
ปีเนาะพี่นาวกลับมาอังกฤษอีกครั้ง
อืม
แล้วพี่นาวก็ไปดูบอลกับพี่หลุยแล้วก็เพื่อน
ใช่ วิจำได้
เก่าของพี่นาวแล้วพี่นาวก็ส่งรูปมาใช่ไหม
ว่าฉันอยู่นี
ฉันอ่ยู่ที่น
กับเจ้าของนาทองนะจะมากินข้าวด้วยกันไหม
ี่ เขาจะไปกินข้าวกั
ทันนัดในเมือง
นแล้วเป็นไงตอนแรกที่เจอเนี่ยดูชอบเขาไหม
ไม่ยัง
อ๋อเหรอพูดเยอะคือแบบไปกินข้าวกัน4
ใช่พูดเยอะ
คนแล้วก็มีเพื่อนในปีคนหนึ่งคือแนนไปกินข้าวกัน5 คนแล้วคือพูดเยอะมากพูดตลอดเวลาพี่หลุยเล่าให้เนี่ยฟังทีหลังว่าพี่หลุยแบบบอกผู้หญิงอะไรอะพูดมากมากเลยอะแบบน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม เนี่ย คำเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้
ศักดิ์สิทธิ์ไหม
มาถึงทุกวันเนี้ยเขาบอกว่าเกลียดอะไรก็ได้อย่างนั้นละค่ะ
มาจนถึงวันนี้ แล้วความจริงอะคืนนั้นอะมีนัดด้วยจะไปดูแบบนักร้องที่อังกฤษคนนึงแต่ว่าคุยไปคุยมากับผู้ชายรู้สึกว่า
ไม่ไปละ
ทางนี้ดูมีความเป็นไปได้มากกว่าแล้วเสร็จแล้วเราก็แยกกันกลับบ้านส่วนเนี้ยบอะไปเที่ยวกับพี่หลุยต่อแล้วก็เพื่อนเนี้ย
อืม
นั่นคือที่มาของเรื่องทั้งหมดพี่นาก็โทรมาอัปเดตเราเนาะนี้
ที่มานะ ถามไทยว่าน้องเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ฝั่งนู้นก็ถามทางนู้นว่าเป็นยังไง
แล้วเขาบอกว่าเป็นยังไงไม่
ไม่กล้าพูด
เขาไม่ อยากถามพี่นาวว่าณวันนั้นที่เจอเนี่ยกับพี่หลุยวันแรกคิดไหมว่าเราสองคนน่ะจะมาแต่งงานกัน
ไม่คิดค่ะ เพราะว่าเราคิดว่าเหมือนแบบแนะนำให้น้องรู้จักเพื่อนเพราะว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นที่ลอนดอนมากกว่า
เออ เออ เออเผื่อมีเพื่อนเพิ่ม
แต่เราดีใจนะเหมือนเห็นแบบพี่ลุยกับเนี้ยได้ครองคู่เป็นครอบครัวมันรู้สึกว่าเราก็แนะนำคนดีคนจิตใจดีท่านหนึ่ง
เออ เออเออ เออท่านหนึ่งได้บุญนะรู้ไหมทำให้เราสองคนเป็นแฟนกันแล้วคบกันดีได้บุญ
ให้รู้จัก ได้บุญแล้วแล้วไงต่อ
แล้วมันก็จะส่งเสริมให้พี่นาวเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้แฟนดีๆเหมือนกัน
แล้วไงแล้วตอนนี้คือมีไหม
ไม่มีเดี๋ยวมี
หาให้ด้วยนะคะ
จบเทปนี้ไปเดี๋ยวมีแน่นอนต้องดูดีๆนะผู้ชายบางคนอะอย่างพี่หลุยตอนนี้คือผ่านไปปีเดียวเว้ยจากคนที่แบบเรียบร้อยไม่พูดกลายเป็นผู้ชายปากร้ายอะว่าตอนนี้ก็คือโอเคแหละก็เหมือนเป็นเพื่อนสาว
ก่อน เตือนใจฉันหน่อย แล้วเป็นไงชีวิตดีไหม
ทนอย่างเดียวครับทุกวันนี้ <laughs> แจ้งความนะคุณหมิ่นประมาทผมนะ
ไม่คือจริงๆจะบอกว่าเนี่ยกับพี่หลุยคนละขั้วมากทางการ
เออ
เออ
ใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ความชอบกินอาหารพี่หลุยชอบไปดูบอลไอ้นี่คือไม่ชอบเลยแต่คือตอนแรกๆแบลแบลไงอุ้ยชอบมากไปดูบอล
เห็นอยู่นะในอินสตาแกรมว่าไปดูบอลก็เลยงงว่ามันดูด้วยเหรอวะ
ไปดูอาทิตย์ละ 2 วันน่ะแล้วคือแบบ
มันดูด้วยเหรอ
พี่หลุยก็จะถามว่าสนุกไหมอุ้ยชอบมากเลยสนุกมากเลยอุ้ยดีชอบชอบชอบผ่านไป2 เดือนเท่านั้นแหละหลับคาสนามเนี่ยมองว่าคนที่มาเป็นคู่กันน่ะมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเลยก็ได้เว้ยแต่มันจะต้องหา balance แล้วก็ต่างคนต่างยอมปรับแต่ถ้าถามว่าความสุขของเราทั้งคู่ 50-50 คนแล้วพี่หลุยไหมไม่นะ
อืม
พี่หลุย 10% ที่เหลือของเนี้ยหมดเลยทุกวันนี้คือการแต่งงานกันแล้วสำหรับเนี้ยคือการเริ่มต้นใหม่อะเหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่ในการรู้จักกันใหม่
เหมือนแบบทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ถูกต้องเหมือนแต่ก่อนอะเนี้ยแบบมีความคิดว่าต้องคบกันนานๆถึงค่อยแต่งงานคือเนี้ยรู้สึกว่าการคบกันนานๆมันไม่ใช่คำตอบแบบคบกันสักแบบ 3-4 ปีถ้ารู้ว่านิสัยคนนี้แบบนี้เรารับได้ทั้งดีและร้ายอะ
อ่ะแต่งไปเลย
แต่งไปเลยพออยู่ในบ้านหลังเดียวกันแล้วมันยังต้องมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะมาก
นี่ไงต้องเรียนรู้กับเธอไว้ก่อน
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคือคนดูไอจีอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราแบบรักกันนู่นนี่แต่ใครจะเอา part ด่ากันตีกันมาให้คนอื่นดูมันก็ไม่ใช่แต่สุดท้ายก็ต้องตกลงกันว่าเราจะงอนกันกี่นาทีคะแล้วงอนไปแล้วได้อะไรเพราะสุดท้ายก็ต้อง
ใช่ อืม ต้องมีข้อตกลง
กลับมาคุยกันอยู่ดีนึกออกมาถ้าเราเป็นแฟนกันเราจะแบบ
อืม
bye bye ไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแก โตมากเลยอ่ะแกโตขึ้นเยอะมากคือแบบลูกสาวโตขึ้นแล้วฉันภูมิใจเธอ
จริงๆจริงๆ อยากจะขอบคุณพี่นาวเพราะพี่นาวเป็นจุดเริ่มต้นมีคนชอบมาให้แบบ Q&A กับพี่หลุยซึ่งพี่หลุยไม่มีวันทำ
ถามหน่อย
Q&A กับเนียบแน่นอนนางสัญญาไว้ว่าถ้าเนียบท้องมีลูกเมื่อไหร่นางจะยอมทำ
ก้อย
Q&A แบบ 100% เอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูคลิปนี้แล้วอยากดู Q&A แบบเรื่องจริงอะเรื่องจริงอะ
อ่ะเชียร์มาเชียร์มา
เรื่องจริงอะเชียร์มาเยอะๆถ้ามีมากกว่า100คอมเมนต์เดี๋ยวจะจัด
ไป
Q&A แบบจริงๆให้อันนี้ยังไม่หมดเปลือกขอบคุณพี่นาวนะคะ
ด้วยความยินดีเป็นกำลังใจนะน้องนะ
แล้วขอบคุณด้วยที่วันนี้พามาดูบ้านเพราะว่า
เป็น inspiration อย่างหนึ่ง
ใช่เพราะว่าเราสองคนก็เพิ่งเริ่มทำบ้านใช่ป่ะพอวันนี้มาดูเราก็ได้เจอไอเดียที่แบบบ้านสีๆเอานั้นไปใส่นี้ไปใส่เฮ้ยต้องขอบคุณมากโครงการของอะไรนะคะ
แสนสิริค่ะถ้าใครอยากซื้อบ้านซื้อคอนโดนะปรึกษามะนาวก็ได้
ใช่แล้ว ใช่ลองมาดูบ้านเขามีหลายโครงการมากไม่ชอบแบบนั้นก็ไปเจอแบบนี้มีหลายสไตล์มากก็ลองมาดูกันได้นะคะโครงการของแสนสิรินะคะก็ต้องขอบคุณพี่นาวด้วยนะคะ
ใช่ ขอบคุณนะคะ